โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวรายเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับก็เป็น การ์ดตัวละครนะครับก็เป็นอ่า แบบไอ้นี่นะแบบไอ้อะไร <laughs> การันตีเออนะครับก็เป็นการ์ดการันตีนะอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะพอดีว่าก็เหมือนเดิมนะครับมาอัดอยู่ข้างนอกนะครับก็จะมีเสียงลงเสียงรถอะไรประมาณนี้ นะครับผมเราไปดูที่ประกาศกันก่อนดีกว่านะครับแล้วก็มีเที่ยวรอบโลกมาใหม่ด้วยนะเออก็อย่าลืมไปเที่ยวกันแหละนะครับผม คืออ่าเป็นชื่ออะไรวะเลน่าในชุดว่ายน้ำนะครับ skill ที่หนึ่งครับเมื่อตกเมื่อก่อสร้าง อัปเกรดแลนด์มาร์คของฉันนะครับโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างหลุมดำและติดฟองสบู่ที่หลุมขาวอันนี้น่าจะเป็นอ่า ไอ้จี้ถุงมือไททันนะครับ skill ที่สองก็เป็นเมื่อมาตกแลนด์มาร์คของฉันนะโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อไม่แสดงผลเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจ่ายมาเบิ้ล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าพื้นฐานและสุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนนะครับสามารถยกเลิกได้นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์คหรืออัปเกรดแลนด์มาร์คโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มอืมอันนี้ก็โอเคนะถามว่า skill โอเคไหมก็ก็โอเคนะครับ แล้วก็ buff นะครับแต่ไม่ได้โหดนะเอาจริงไม่ไม่ได้โหดเท่าไหร่นะครับ buff เป็นเอ่ออะไรเนี่ย เมื่อฝ่ายตรงเอ่อเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันเพิ่มค่าผ่านทาง พื้นที่ของฉันทีมละหนึ่งพื้นที่พื้นที่ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดสี่พื้นที่เมื่อฉันอยู่บนแลนด์มาร์คของฉันโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากฝ่ายตรงข้ามอ๋อไอหมีเนวนานะครับก็ถ้าปิดเลน่าก็จะได้สองร้อยเพชรนะครับ อืมแล้วก็ไปสุ่มอ๋อมีสุ่มแจ็คพอตห้าสิบครั้งรับเงาอืม โอเคนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มีโกยเพชรแผนที่เหมือนเดิมนะวันแรกวันจันทร์ก็แผนที่หัตถเทพวันพุธก็แผนที่ราชามาเบิลนะครับแล้วก็มีเที่ยวรอบโลกนะครับแล้วก็มีส่งใบ cover นะครับผม อืมมีอะไรให้เราเปิดไหมอ่ะ ปั๊บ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 อันนี้แลกแสงคงจะแลกแสงมั้งไม่เอาเพชรหรอกเก็บเก็บไปก่อนละกัน นะครับก็มีเที่ยวรอบโลกมาก็อย่าลืมไปเที่ยวรอบโลกนะครับใครอยากได้อ่า แสงอันไหนนะครับผมผมอยากได้ double นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา double นะ อยากได้ double กับออกเกาะตัดการ์ดโอเคจะเอาไปรีหลายจี้อยู่ แล้วก็ มีอะไรอีกไหมอ่ะ อันนี้แม่งก็ไม่ขึ้นเลย อืมลองเราผมไปลองสุ่มดีกว่าถ้าไม่ปิดก็อาจจะไม่ไม่เอาก็ได้ <laughs> เออลองลองสุ่มก่อนถ้าถ้าออกดีก็จะหานะครับผม โอเคนะ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับกำลังมองหาเพจซื้อขาย ไอ ดี เกมเศรษฐีที่เชื่อถือและมั่นใจได้นะครับผมแนะนำเลยนะครับเพจนี้แอดมินหมู ไอ ดี Shop นะครับมี ไอ ดี ให้ทุกคนเลือกซื้อเลือกหามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาตั้งแต่หลักร้อยนะครับจนถึงหลักพันนะครับน่าจะเป็นหลักหมื่นก็น่าจะมีนะแต่อาจจะมีมาไม่บ่อย นะครับมา ไอ ดี เนี่ยเห็นไหมมาแป๊บเดียวนะครับก็ขายไปแล้วนะครับก็อย่าลืมมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับมาเร็วไปเร็วจริงนะครับเพจนี้นะครับผมแล้วก็หากใครที่สนใจจะขาย ไอ ดี เกมนะครับทางแอดมินหมูก็ยังรับซื้อด้วยนะครับแล้วก็รับกลาง ไอ ดี เกมนะครับผมแนะนำนะครับเวลาขายซื้อขาย ไอ ดี กันเนี่ยครับผมแนะนำให้ผ่านกลางทุกครั้งนะครับโอเคเนาะหรือถ้าใครแบบไม่มั่นใจว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่านี่เขามีเบอร์โทรให้ติดต่อนะครับคือศูนย์ เก้า แปดนะครับแปด หก เจ็ดนะครับเจ็ด สาม สี่ สามนะครับติดต่อได้นะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพจนี้นะครับผมและตอนนี้นะครับทางแอดมินหมูก็ยังมีช่อง YouTube ให้ทุกคนติดตามกันแล้วนะครับก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะครับหากใครนะครับที่สนใจจะซื้อขาย ไอ ดี กับแอดมินหมูนะครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับให้คลิกอ่าที่ลิงก์เท่านั้นนะครับอย่าไปค้นหามั่วๆนะทุกวันนี้มันมีมิจฉาชีพที่แบบปลอมแปลงอะไรให้เหมือนแบบจากเพจตัวจริงหรือว่าเป็นอ่าเหมือนบุคคลอะไรประมาณนี้นะครับเยอะแยะนะครับผมทุกคนนะให้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับโอเคนะครับผม
นะครับตอนนี้เรามีอยู่ แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับเดี๋ยวเราไปลองลองลองสุ่มกันก่อนนะครับถ้าแม่งออกดีก็จะหานะครับถ้าไม่ออกดีแม่งก็อาจจะไม่เอานะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่แต่ว่ามัน skill สองมันโอเคนะ แต่มัน แต่มันแต่มันต้องใส่เอ่ออะไรนะ รองเท้าป้องกันมาด้วยอ่ะ เขาเหมือนบอกว่าสีฟ้าออกยากนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ไม่ปิดจริงๆก็อาจจะเอาของคนอื่นมารีวิวอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> โอ้อีเวนต์พวกนี้ผมชอบโดนไอ้อุ้ยยังไงสีฟ้าอีเวนต์ชอบโดน เจ็ดพัน นะครับ อือไปแล้วครับสองร้อยอย่างรวดเร็วนะอุ้ยสีฟ้ามันออกบ่อยอยู่นะเนี่ย แต่มันสุ่มไม่ได้ไง พอเราไปกดตรงกลางแล้วมันก็ออกตรงขอบ อ๋อสีนี้ออกง่ายอยู่นะ ว่าแต่เหมือนจะได้ยากอยู่นะเนี่ย อยากได้สีฟ้าว่ะ <laughs> อยากได้สีฟ้าถ้าสีฟ้ามาจะมีหวังอยู่นะเนี่ย อู้นั่นไงสีฟ้า เฮ้ย อยากได้สีฟ้าเพื่อนโอ้โหสีนี้อีกแล้ว แล้วสามสิบเพชรก็โอเคนะ โอ้นั่นสีฟ้าออกอีกแล้ว ออกบ่อยอยู่นะแต่สุ่มไม่โดน โอ้ยสีชมพูนึกว่าสีฟ้าโอ้โหแม่งสีฟ้าออกอย่างบ่อยแต่แม่งสุ่มไม่โดนไง ตอนนี้ผ่านไปเจ็ดร้อยเพชรแล้วนะ สีชมพูเหมือนขาดสีสีฟ้าตอนเนี้ย ถ้าสีฟ้ามาคือจบเลยนะ ขอสีฟ้าได้ไหมอ่ะ นี่ผมกดแต่ตรงกลางอย่างเดียวแล้วเนี่ย มันชอบมาตรงกลางไง อ่าไม่ได้เลยจ้า สีฟ้าจ้าแล้วก็สีฟ้าก็หายไปเลยนะจ๊ะ สีชมพูมาอีกแล้วจ้า ไม่ได้จริงเหรอ อุ้ยนั่นไงสีฟ้าไอสัตว์พอเราเปลี่ยนแม่งมันเสือกออก โอ้โห อยากได้สีฟ้า เหมือนจะขาดแต่สีฟ้านะตอนนี้ โอ้ย ตอนนี้หนึ่งพันเพชรไปแล้วนะครับทุกคน โอ้โห แม่งสีฟ้าออกทั้งขอบอีกแล้ว เฮ้ย ไม่ได้เลยเหรอ สีฟ้าแม่ โอ้โห สีชมพูอีกแล้วจ้า ไม่ได้จริงเหรอ <laughs> มันสีฟ้ามันออกยากจริง แต่มันมันออกบ่อยอยู่นะ แต่มันมันสุ่มไม่โดนไง อือหือ อือหือ ไม่มาเลย สีฟ้ามึงมึงก็ล็อกเกิน โอ้โหออกแต่สีชมพู เนี่ยพอเราพอเราพอเราถ้าเราเปลี่ยนไปขอบแล้วแม่งมันจะออกนะทีเนี้ย โอ้โห ไม่ได้เลยอ่ะ ขอสีฟ้าหน่อยเพื่อน ขอปิดแบบน้อยๆกับเขาสักทีได้ไหม คืออีเวนต์พวกนี้ผมปิดแบบ สี่พัน สี่พัน ตลอดเลยนะ ไม่ได้จริงเหรอ ไอ้สัสไม่ออกจริงด้วยทุกคน มันมีรวมเปล่าวะ หลัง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 มาสีฟ้าไม่มาเลยนะ โอ้โห นั่นไง มันมาตรงขอบ สองพันแล้วกันนะครับ สองพันแล้วกัน โอ้โห มันมาอีกแล้ว มันมาตรงขอบอีกแล้ว แม่งพอเรากดแต่ตรงกลางมันก็ออกขอบให้เราอะเนี่ย โอ้ย แม่ ขาดแต่สีฟ้านี่แม่ โอ้ยสัตว์อืมมันออกยากจัง ลองอีกสักหน่อยแล้วกัน โอ้โหสีชมพูอีกแล้ว สีชมพูอีกแล้ว สีชมพูอีกแล้ว สีฟ้าจ๋ามึงอยู่ไหนจ๊ะ เดี๋ยวกูจะส่งมึงไปสีธัญญานะอี โอ้โหมันไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคนสีฟ้า โอ้ย สองพันกว่าแล้วนะสองพันกว่าแล้วนะ เอาพอก่อนพอก่อนแล้วกันนะครับพอก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา ไม่รู้ว่าจะอืมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมอาจจะไปสุ่มต่อก็ได้เพราะมันขาดอีก ไม่กี่เท่าไหร่นะครับเออนะครับเดี๋ยวค่อยไปสุ่มอีกนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย